สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มา
จ้า มามา น้ำท่วมน้ำท่วมเด้อค่ะ
มาถ่ายรูปน้ำท่วม นี่นะคะ ข้าวแล้วอยู่แต่ยอด
โอ้ย
ปะห่วง
ไหนเจ้าเก็บไปทางไหนพี่น่ะ
ตอนนี้ เกษตรกรแม่แม่เจ้าของนาก็เก็บหอยไปก่อนนะคะ รอ
หอยเชอรี่
รออะไรนะแม่พร
รอพ่อผู้ใหญ่มานะคะรอกรรมการ
รอพ่อผู้ใหญ่กับกรรมการนะคะ มาถ่ายรูปกับผู้ช่วยกับอบตใช่ไหม
จ้า
นี่เก็บหอยรอนะคะ เก็บหอยรอ หอยเชอรี่ น้ำมูลขึ้นหอยก็ขึ้นนะคะ งูก็ขึ้น งูที่ไหนกินเขียด นี่แม่อันก็มาถ่ายรูปน้ำนะน้ำน้ำท่วมนะคะ ถ่ายนาน้ำท่วม สองสามวันแม่อันก็มานะคะ มามาดูนายังไม่ถึงนี่นะคะ น้ำยังไม่เข้า พอดีมันลัดทางไหนแม่พร ทำไมรวดเร็วจังเลย
ฝั่งบ้านกระเบื้อง
น้ำมาฝั่งนู้นนะคะ มาฝั่งบ้านกระเบื้องนะคะ นาแม่อั้นอยู่ที่ฝั่งนา ฝั่งบ้านกระเบื้องนะคะตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นสะพานแม่น้ำมูลนะโอ้ เออมดแดงกัดข่อย ไปยังมาบอกข่อยในว่ามดแดงอยู่บนนี้ โอ้นี่ ประชากรเกษตรกรมารอถ่ายรูปน้ำท่วมนะคะนี่ แต่เก็บหอยรอไปก่อนนี่แม่แม่พ่อนี่แม่อู้ต่างหลายเจ้าคือบ่เก็บเจ้าย่างไก่น้ำไปใส่ ไก่บอกหอยไปอีก
เปียกมาตีนี้
เอากะสันสิว่ามาถ่ายรูปน้ำท่วมบ่เนาะ มีการกลัวเปียกน้ำด้วยนะคะมดแดงหนีน้ำ เอาซาเล้งจะกลับบ้านได้อยู่บ่น้ำบ่ท่วมซาเล้งบ่ นี่ไม่พ่อนไม่พ่อนทางใต้นี่ โอ้บอกหัวหน่อย
เป็นมือหน่อยๆ
นี่นี่นี่หัวหน่อยใส่ว่ามัน มันแข็งดีนี่
อ้วนดีอยู่
ทางใต้ทางใต้เจ้าอย่าไหลลงไปเด้อข่อยบ่ฮับเจ้าได้นี่ท่วมหัวเลยนี่ อันนี้คือนาลอกนะคะ นาลอก เสียดายข้าวเนาะข้าวห่วงรวงรวงใหญ่ด้วยนี่นี่นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง นานได้แล้ว บ่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่รถคันขาวๆคือน้ำก้นกันหลายแท้ พุ่น
ใส่
คำนี้นะคะหายแน่ตรงนี้หายแน่นอนใช่ไหมแม่พร
จ้าหายแน่นอนเลย
หายแน่นอนนะคะตอนนี้กำลังเก็บหอยกำลังจะไป ต้มกินกับตำส้มมะละกอตอนเที่ยง
ห้องเขาไหม ข้าวสวยๆท่วมหมดแล้ว
นี่ ข้าวสวยๆนะคะรวงดีๆรวงใหญ่ๆไปหมดแล้วนะคะ แม่น้ำมูลปีนี้คงจะถึงปี ห้าสี่บอกแม่พรที่เราเคยเจอน้ำท่วม
จ้าจ้าเหมือนปีห้าสี่เลย
ปีห้าสี่นะคะ อีกคืบเดียวนะคะ คืบนี่มือนี่แหละ ภาษาไทยเรียกคืบไหม
ไม่รู้ แม่พรก็ไม่เก่งภาษาไทยนะคะ
<laughs> ว่า มีแต่คนบ้านนอกไม่เก่งภาษาไทยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ
ประมาณหนึ่ง
นิ้วละบ่
เฮ คืบหนึ่ง
คืบหนึ่ง เป็นคืบพระเอิญจังไดดอกแม่พรบ่ฮู้
เออฟังออกออกเด้อค่ะ ฟังบ่ออกแม่ก็ขอโทษขออภัยค่ะนี่
ท่วมแล้ว
นี่ ท่วมแล้วนะคะ นี่ ค่ำนี้คงจะหายนะคะ นี่พรุ่งนี้เช้าหายเลยนะคะนี่
ไม่ได้เกี่ยวแล้วปีนี้
ปีนี้ทั้งแล้งทั้งท่วม กว่าจะได้เม็ดแต่ละครั้งนะคะทำนาก็ยากนะคะ กว่าจะได้ผลผลิตแต่ราคาข้าวนิดเดียวนะคะห้าบาทหกบาทเนาะ ติ ใช่ไหมแม่พร
อะไรนะ
ราคาข้าวเราห้าบาทหกบาทนี่นี่นี่มาเก็บเอาตัวนี้
จ้าราคาข้าว ราคาข้าวก็ราคาถูก แต่ปุ๋ยนะคะราคาแพงมากเลย
ปุ๋ยราคาแพงนะคะ แต่ข้าวราคาถูกแม่พรบอกอย่างนี้นะคะ เอาเอานี่ น้อยน้อยกับเป็น นี่หอยเชอรี่นะคะ แล้วเราก็จะไปต้ม
หอยเชอรี่นะคะ
ไปต้มเกะ
ไปต้มกินกับตำมะละกอ
เราก็จะต้มเสร็จเราก็จะล้างด้วยน้ำ น้ำส้มสายชูใช่ไหมแม่พร
จ้า
แล้วก็แกะลูกที่เบื่อเบื่อออกใช่ไหมลูกตา
ถึงแล้ว
โอ้ตรงนี้หายมิดจีรีเลยนะคะนี่ โอ้มีการดักมองด้วย
มองมอง
ยามเบิงพี่นั่งยามเบิง ยามเบิงยามเบิง
มองก็ปล่อย ยำไปวันหนึ่ง
โอ้ไม่มีสักตัว ว่าจะได้ไปปลดแรงไม่ได้สักตัวเลยโอ้เหยียบม่องเพิ่น
ฟ้าน้ำเลือดแผล
โอ้
ว้าว
อันนี้เป็นถนนนะคะ นี่เป็นถนนนะคะ ที่หนูเดินมานี่เป็นถนนนะคะ ที่เขาดักมองเป็นถนน
ว้าวหายมาแล้วตัวนี้
ของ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 พี่นั่งหายเมื่อเราตัวนั้นมืออื่นเศร้าก็หายตัวนั้น
หายหมดแล้วนี่ก็หายหมดแล้วโอ้ไฟนั่งหลอดก็ว่างดีของมันเถอะ
ตัวนี้ก็หาย ว้ายของเฮามันเข่าหายเมื่อเราตัวสันนี่
ไปกลับไปเก็บผลดีกว่าไปเก็บที่ทางหน้าเฮาก่อน
เดี๋ยวคอยเจอ เจอกันตอนที่เขามาถ่ายรูปนะคะ จะถ่ายเป็นเจ้าเป็นเจ้านะคะ ใช่ไหมแม่พรอันนี้คือคนที่ ให้ข่าวสารแม่อั้นนะคะ คนบ้านตะกลาง คนบ้านทลาจะโทรไปบอกว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ นี่ขอบคุณแม่พรมากๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราถ่ายรูปนะคะอบตจะมาถ่าย หลังจากที่ไปถ่าย รูป นาน้ำท่วมนะคะ แต่ไม่ได้ถ่าย ไปเก็บหอยโล น้ำท่วมเยอะ เลยนัดใหม่นะคะ เลื่อนไปวันใหม่ ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยเหนื่อยมาก เหนื่อยในการล่าน้ำ น้ำเยอะมาก น้ำลึกถึงหน้าอก ถึงเอวนะคะ วันนี้ กลับมาก็ค่ำรอแล้วรออีก เลยเอามาเอาเจ้าเลิศลักอาบน้ำกินน้ำเข้าบ้าน ผมยังไม่อิ่มพ่อผมยังไม่อิ่ม เก็บหอยมานะคะหอยเชอรี่ แม่อันไปเก็บหอยกับเพื่อนๆนะคะ ขึ้นแรงมากนะคะ พรุ่งนี้คงจะเห็นแต่รวงข้าวนะคะ สั่งผมได้ไหม ยังไม่ถึงถึงโอ้ลักกี้อย่าเต็งใส่ยางลูก ยังไม่ถึงที่ผมนอนผมเคยนอนตรงไหนผมก็จะนอนตรงนั้นแหละ
ลงลงแง่แง่บ่เฮ็ด
<laughs> ถ้าเมื่อเช้านะโกรธให้พ่อแล้วพ่อไม่พาเดิน โกรธในพ่อแล้วครับพ่อพ่อไม่พาผมเดิน ดูดูโกรธในพ่อนะครับ
นอนลง
ถ้าพี่อ้นอยู่พี่อ้นพาผมดูผมเดินออกกำลังกายกับพี่บัวนะครับ
ถอยนอนลง
วันนี้ไม่ได้ไปกับสาวนาโนเลยเห็นเพื่อนไปนะคะมองเพื่อน
นอนลง
เลยคาหลังเลย
นอนลงนอนลง นอนลง
ทำใส่พ่อนะคะพ่นน่ะยกขาหน้าด้วย <laughs> นี่หนีผมไปทั้งวัน ต้องเจออย่างนี้แหละ
ลง
แม่หนีผมไปทั้งวันเนาะ
ลง
โอ้แม่ก็ไปถ่ายน้ำท่วมเนาะพ่อกับแม่ไปถ่ายน้ำท่วม
ลงไปลงไปลง
แม่ก็ฝากคนเจมอยู่กับคนหัวอยู่ลูกกับคนปีดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลับตา
สั่งให้นอนก็นอนนะคะควรใหม่สั่งได้นะคะ ไม่ใช่แต่พี่อ้นนะคะ
ต้องกินสายยางกี่ข้านรีบ
โอ้นอนกินน้ำนะคะแม่แม่ดูนะคะลูกลูกชายแม่นอนกินน้ำ หมดคำสีเวา <laughs> เออ เออเออ ขี้เกียจมากนอนกินน้ำ เอาเลิศลักอาบน้ำเสร็จก็จะไป แกะหอยนะคะเพราะว่าต้มหอยเสร็จก็จะแกะหอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ เล่นโซ่จนว่าง่าขี้ไล่หมดเลยพ่อทีหลังบ่ต้องผูกเสานั่นดอก ดู งาขี้เหร่หมดเลย มีความสุขมากมีคนอาบน้ำให้นะคะแต่ไม่พ่อไม่ถูให้ผมเลย โน่นโน่นแอบขาพ่อแอบขาเออแอบขา แอบขาเขาลักกี้ ดูดูตา เห็นไหมตาเขาน่ะ มองลักกี้ใหญ่เลย เจ้าลักกี้นี่ก็อ้อนพ่อนั่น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 แม่ว่าแล้วว่าแล้วตัวใครตัวมัน เขาห่วงพ่อเขา ดูดู เอ๊บอืม อืม แม่อันกับพ่อเติ่งไปรอทั้งวันก็ไม่ได้ถ่ายรูปนานะคะไปเก็บแต่หอย จนค่ำ จนบ่าย เฮ้ยนอนกินน้ำก็เป็น สกปรกแล้วลูกไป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 เข้าบ้านจะได้
ขึ้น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 แล้วลุกขึ้น
พ่อยังไม่ทันได้เก็บขี้เลยนี่ กินเยอะขี้เยอะ อืม
ลุกขึ้น
ไม่อยากจะลุก ได้เล่นน้ำไม่อยากจะลุกเวลาให้นอนไม่นอนเวลาสั่งนอนไม่นอน เวลาสั่งนอนราคาหลังเตะใส่พ่อทั้งสองข้างขาหน้ายกใส่แม่อีก
มานี่มามา
นั่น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 จะตะเลิดตะเลิดตะเลิดตะลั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 ด
โอ้ย
นี่ถูงายผมหน่อยแปรงฟันให้ผมหน่อยเออ
หน้ามึง มานี่
<laughs> จะไปหาเจ้าลักกี้นะคะเนี่ย เห็นกันนอนไม่ได้
แน่แน่แน่เฮ้ย
อ่าแล้วอ่าแล้ว ได้ถุงยางแล้วก็จะเป่าเหมือนเมื่อวาน
แน่แน่ มานี่มา
อ่าไปผูกได้แล้วแล้วจะเปิดไฟกันยุงให้
เอาลูกมา มามามาสบายตัวแล้วมา
ไปอาบน้ำให้แล้ว อาบน้ำให้ผมโอ้มีเกียร์ถอยด้วย
แน่แน่
ไปแล้วไปแล้วผมจะไปทางไหนดี
มานี่มามาดูมา
นี่ย้ายมาผูกตรงที่ของตัวเองนะคะที่นอนนิ่มๆ
แน่ไปใส่กู พี่พี่พี่มา
จะไปต้มหอยละมั้ง
มานี่มา
จะไปช่วยพ่อต้มหอยเกหอย
มามา มานี่
เดี๋ยวเราไปดูหอยกันนะคะว่าใส่อะไรบ้าง
นี่ไง
นี่ใส่ตะไคร้ใส่เกลือนะคะต้มหอยใส่ลูกมะขามด้วย เดี๋ยวพ่อเติ่งก็จะเป็นคนมาทำ แกะออกให้หมด เนี่ยเราก็จะล้างน้ำเกลือก่อนแล้วก็แกะ ตัวเบื่อออกนะคะ อืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะทั้งในประเทศและนอกประเทศด้วยนะคะ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนทุกๆท่านเลยนะครับ เงินไหลกองทองไหลมา ทุกๆท่านเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ